สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็น รถกระบะแคปนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ พัดนะคะ 2.5 VG นะคะ รถเจ้าของเดียวนะคะ ไมล์แค่ 97,000 นะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ ไมล์90,000 กว่านะคะรถเจ้าของเดียว รถบ้านแท้นะคะ ใครหาใช้อยู่ ทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0954263559 ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาชมรถรอบๆนะคะ นี่นะคะ ใครหารถใช้งาน รถบรรทุกของนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แนะนำ เกียร์ธรรมดานะคะ 2.5 ไททันพัดนะคะ 2.5 VG Turbo นะคะ รถพร้อมใช้นะคะ รถบ้านสวยๆ รถคัด เข้านะคะ สนใจเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ ที่สันติรถบ้านชลบุรีนะคะ พิมพ์ Google Map มาก็ได้ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0874655665 ก็ได้นะคะ